แล้วตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
ตอนนี้เรียนปีสอง
ปีสองที่ไหน
ปีสองเอกภาษาอังกฤษอยู่ราชภัฏสุรินทร์
อืม มีแฟนหรือยังเนี่ย
ยังไม่มี
โสดนะครับโสด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถึงฤดูการ ทำไร่ไถนาแล้วครับนี่ก็หว่านข้าวครับต่อให้กิโลละหนึ่งบาทก็ต้องทำครับ ข้าวถูกยิ่งกว่าเกลือครับทุกวันนี้ นี่ก็ เริ่มไถนาครับนาผมก็ใช้ข้าวกข สิบห้าเนาะกขสิบห้านะมัน นี่ครับ
ข้าวเบา
ไถนาครับคนไถนาครับ
อืม
หลานชายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สิบสี่ปีครับสวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
สวัสดีครับ
สิบวัยสิบสี่ปีครับ ไถนาเลี้ยง หารายได้เสริมครับ ว่างๆก็ขับรถดำด้วยน้องอ๊อฟ
ใช่
ไถขับรถดำครับ นู่นครับนางฟ้าไถนาครับ นั่นก็ หลานสาวเหมือนกันครับ เรียนอยู่ ปีอะไรแล้วนะพี่เอิญเรียนปีอะไร
ปี
ปี
แล้ว
สองแล้ว
สองปีสอง
เรียนราชภัฏปีสองครับ ดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้ๆครับ
เห็นแล้วจะติดใจ
ไม่อยู่
ไปเปิดได้ ไปไปไป ท่านเอาเน็ตมาเก็บ
ทำนา ยี่สิบแปดไร่ครับ ปีที่แล้วก็ถือว่าได้ผลผลิตดีครับ ปีนี้ขอให้ข้าวราคาสูงขึ้น สักหน่อยปีที่แล้วได้แปดบาท แปดบาทก็พูดไปแล้วมันก็ไม่คุ้มค่า ค่าปุ๋ยค่า ไถค่าอะไรแล้วครับ แต่ก็ต้องทำครับเป็นอาชีพครับ แต่ช่วงนี้ก็มีโรควัวเข้ามาระบาดด้วย ดูครับ สาวสวยไถนาครับ ปีสองยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ไม่ยิ้มเลยครับ <laughs> เอาจริงเอาจังมากเลยครับเอาจริงเอาจังมากเลยครับ นี่
เออไปอย่างนี้บ้าง
เอิญน้อยไถซิ่งครับ
เห็นไหมถ้าถ้ามันถ่ายเป็นแต่มันขี้เกียจ
ดูครับการถอยแทงครับ ไม่ได้ปั่นนะครับเนี่ย เพราะผมจะใช้ไถแล้วคราดเอาครับ บรรยากาศร้อนครับ ก็ ฝนก็ทิ้งช่วงมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับตอนแรกก็น้ำเต็มครับ ก็ต้องรอให้น้ำแห้งหน่อยค่อยทำครับ คนอื่นเขาก็หว่านกันหมดแล้วครับเหลือผมคนเดียวครับ เดี๋ยวไว้ พอหว่านได้พอเข้า เริ่มออกก็เดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูเป็นช่วงๆครับ <laughs> ได้โอกาสใช่ไหม ต้องเชื่อนะต้องเชื่อเขานะ
ครับผม
อากาศร้อนครับพักเครื่องก่อนครับ วันนี้วันนี้จะเอาสัก กี่ไร่ครับวันนี้
ไม่รู้เลยครับ
เอาสักสิบห้าไร่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ได้เนาะสิบห้าไร่ ได้ไหมสิบห้าไร่
ไม่ได้
ไม่ได้
ยังไม่ได้สักไร่
ร้อนแล้ว
ขับรถไถเป็นมานานหรือยังเนี่ย
ตั้งแต่มหนึ่ง
ตั้งแต่มหนึ่ง ใครสอนให้ขับ
ตอนนั้นจำไม่ได้อ่ะจำไม่ได้ น่าจะเป็นเองเลยแหละมั้ง
ใช่เปล่า
เขาเป็นเองเลย
ขับเป็นเองเลยตั้งแต่มหนึ่ง
ใช่
อืม แล้วตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
ตอนนี้เรียนปีสอง
ปีสองที่ไหน
ปีสองเอกภาษาอังกฤษอยู่ราชภัฏสุรินทร์
อืม มีแฟนหรือยังเนี่ย
ยังไม่มี
โอ้โสดนะครับโสดครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรให้ไหม
ไม่
<laughs> ทางนู้นชอบใจครับหัวเราะครับแล้วทางนู้นมีแฟนหรือยังอ่ะ
ยังเลยครับ
เออยังเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ไหม ทางนู้นทิ้งแน่นอนทางนู้นจะทิ้ง นะครับแค่นี้ก่อนครับสัมภาษณ์ได้แค่นี้ครับดูครับเขินครับ
ฝากกดติดตามกดปักตะไคร้ด้วยนะครับ
นะครับพี่น้อง ทุกท่านครับกินข้าวครับข้าวเที่ยงครับเที่ยงแล้วครับ ก็แถวบ้านก็จะกินข้าวเจ้าครับเขมรสุรินทร์กินข้าวเจ้านะครับ เป็นบางพื้นที่ครับแถวบ้านผมก็จะกินข้าวเจ้ากันครับไม่มีอะไรกับข้าวบ้านๆเราครับ ต้มยำกับส้มตำเฉยๆครับ นี่ก็เปลี่ยน การกินข้าวครับนู่น
สวัสดีครับผม
สาวสวยไถนาอยู่นู่นครับแล้วคุณแม่ก็นู่นไปขุดรอบ ต้นไม้อยู่ครับ เดี๋ยวแกก็มากินครับ ให้น้องออฟชิมดูหน่อยดิอร่อยไหม
นี่นะครับ วิธีการกินข้าวนะครับ นี่ครับอย่างนี้แล้วก็เหยาะเลย
อืม อร่อย
อร่อย
แต่คงจะไม่ได้ถ่ายตอนกินให้ดูครับเพราะว่าต้องรีบครับ มาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ สี่โมงกว่าแล้วครับ ก็ได้อยู่ ประมาณสิบกว่าไร่ครับ ได้อยู่ประมาณสิบกว่าไร่ครับต้องอีกวันหนึ่งครับ ก็ ยังสู้อยู่ครับทั้งวันเหมือนกันครับแต่ใส่แว่นครับ <laughs> โอ้ดูดู
ตอนส่งยังไม่สะอาดไหม
ลืมอันลืม เดี๋ยวส่งวิดีโอไปให้
เสียง
เสียนเสียน ไปแล้วไปแล้ว bye bye ด้วย ไปแล้วครับ เย็นแล้วอีกเนี่ยเอากิ่งนี่มันขึ้น เย็นแล้วครับห้าโมงกว่าแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ